ในบางครั้งธุรกิจอาจมีความจำเป็นในการใช้เงินเพื่อก่อให้เกิดสภาพคล่องในการบริหารงาน ซึ่งไม่อาจรอจนถึงครบกำหนดชำระหนี้ได้ รู้หรือไม่ว่าเราสามารถนำบัญชีลูกหนี้การค้าไปหาเงินทุนได้เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับผม GIG NATHA พลเพ็งไร่ขิง วันนี้เรามาทำความรู้จักกับการขายโอนลูกหนี้การค้ากันดีกว่านะครับว่ามีความสำคัญอย่างไร และวิธีการเขาทำกันอย่างไรกับ The Money Vocab ที่นี่ครับ Good Energy Podcast
You're listening to Good Energy Podcast.
คุณผู้ฟังครับ รู้หรือไม่ว่าธุรกิจเนี่ยสามารถนำบัญชีลูกหนี้การค้าไปหาผลประโยชน์ก่อนวันครบกำหนดชำระเงินได้ด้วยเหมือนกันนะครับ และส่วนใหญ่เนี่ยเขามักจะใช้ 2 วิธี ก็คือการใช้บัญชีลูกหนี้เนี่ยในการค้ำประกันเงินกู้ หรือการทำ assignment กับการขายหรือโอนบัญชีลูกหนี้ที่เรียกว่าการทำ factoring นั่นเองครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำความรู้จักกับการทำ factoring นะครับ ส่วนเรื่องของการใช้บัญชีลูกหนี้ในการค้ำประกันเนี่ยเอาไว้เป็น EP หลังๆแล้วกันนะครับทำไมเราต้องทำ factoring ลูกหนี้การค้า บางทีเนี่ยในโลกของธุรกิจเราเนี่ยก็มีคู่ค้าที่ขอเครดิตกันยาวนานมากเหมือนกัน เช่น บริษัทมหาชนใหญ่ๆ หรือว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยส่วนมากก็มักจะขอเครดิตกันเกิน 90 วันขึ้นไป บางที่เนี่ยขอเครดิตกัน 180 วันก็มีนะครับ การที่เราจะต้องรอเงินจนกว่าจะชำระหนี้มาเนี่ยเราก็เหงือกแห้งได้เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคู่ค้ารายใหญ่ ๆ หรือว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยแบบนี้เนี่ยมักจะมีการดีลโครงการ Factoring ไว้กับสถาบันการเงินครับทำให้เราสามารถขายบัญชีหรือว่าโอนบัญชีลูกหนี้ได้ง่ายมากๆนะครับ คุณผู้ฟังทราบหรือไม่ว่าการทำ Factoring ก็ถือว่าเป็นการกู้เงินประเภทหนึ่งนะครับ โดยการโอนกรรมสิทธิ์ในการรับเงินตามบัญชีลูกหนี้การค้าเนี่ยซึ่งอยู่ในรูปแบบของใบแจ้งหนี้ประเภทต่างๆ เช่นพวกใบส่งของ ใบวางบิล ใบแจ้งหนี้หรือว่าใบกำกับภาษีนั่นเอง คือเราต้องเอาไปขายให้กับผู้ซื้อบัญชี หรือว่าสถาบันการเงินที่ทำ Factoring นะครับ โดยผู้ซื้อเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่ในการวิเคราะห์เครดิตของลูกหนี้การค้าให้กับเราก่อนว่าน่าเชื่อถือหรือเปล่า เพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องเป็นผู้รับความเสี่ยงแทนเรานั่นเอง เวลาต้องเรียกเก็บเงินนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันดีกว่าว่ามีใครบ้างที่เกี่ยวข้องในปาร์ตี้นี้บ้างนะครับ ซึ่งปาร์ตี้ที่จะเกิดขึ้นหลักๆ ก็จะมีองค์ประกอบกันอยู่ 3 ฝ่ายนะครับ นั่นก็คือ 1 ผู้ซื้อหรือว่าสถาบันการเงินครับ 2 ผู้ขายก็คือเรานั่นเอง 3 ลูกหนี้การค้าครับของผู้ขายก็คือเป็นลูกหนี้ของเรานะครับ การทำ Factoring เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ตามความรับผิดชอบในด้านการบริหารลูกหนี้ แล้วก็ระดับความเสี่ยง ก็คือวิธีที่1ครับคือการขายโอนลูกหนี้กันอย่างเปิดเผยเลย ก็คือทั้ง 3 ฝ่ายเนี่ยจะทราบรายละเอียดดังกล่าวนะครับ กับอันที่ 2 ก็คือผู้ที่เป็นลูกหนี้การค้าของเราเนี่ยจะไม่ทราบว่าเราเนี่ยมีการขายโอนลูกหนี้การค้าของเราให้กับธนาคาร ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำกันตามวิธีที่1นะครับวิธีที่1เนี่ยจะโอเคกว่านะครับในมุมมองของกิ๊กเองนะครับแล้วก็บริษัทมหาชนใหญ่ๆ หรือว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขามักจะดีลไว้กับธนาคาร แล้วก็สถาบันการเงินที่ตัวเองมีอยู่แล้วนะครับส่วนวิธีการปฏิบัติเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 วิธีนะครับก็คือมีวิธีที่ไล่เบี้ยได้กับวิธีที่ไล่เบี้ยไม่ได้นะครับซึ่ง 2 วิธีนี้มันแตกต่างกันยังไงนะครับคือวิธีไล่เบี้ยได้เนี่ยก็คือสถาบันการเงินเนี่ยจะเรียกร้องเราได้เมื่อลูกหนี้การค้าของเราไม่ชำระเงินนะครับแต่ว่าส่วนวิธี ไล่เบี้ยไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของสถาบันการเงินเนี่ยจะเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของความเสี่ยงตรงนี้แทนเรา แต่ส่วนใหญ่ตามประสบการณ์ของกิ๊กแล้วเนี่ยมักจะเป็นวิธีแบบไล่เบี้ยไม่ได้เป็นส่วนมากนะครับ แต่ข้อเสียของการทำ Factoring ก็มีนะครับ การที่สถาบันการเงินยอมซื้อลูกหนี้ของเรา เขาก็ต้องมีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ ใครเขาจะเอาเงินมาให้เราฟรีๆใช่ไหมครับ แน่นอนครับบริษัทหรือว่าสถาบันการเงินที่รับทำ Factoring เนี่ยเขาก็จะคิดอัตรารถตามที่กำหนดเอาไว้ กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไป โดยคิดเป็นวันตามระยะเวลาของเครดิตที่ลูกค้าเราเนี่ยจะสั่งจ่ายมานั่นเองนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีค่าธรรมเนียมอื่นๆ ในการขายโอนลูกหนี้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ค่าสินค้าของเรา 1 ล้านบาท ถ้าเราขายลูกหนี้ในวันนี้เราจะได้เงินจากสถาบันการเงินไม่เต็ม 1 ล้านบาทนะครับ เพราะว่าสถาบันการเงินที่ทำ Factoring เนี่ยก็จะทำการหักเงินส่วนลดตามอัตราณวันที่ขายไปจนถึงวันครบเครดิตชำระเงิน แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมอื่นๆเนี่ยไว้ก่อนนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะต้องวางแผนการบริหารงานให้ดีว่าคุ้มกับสิ่งที่เราได้เสียหรือไม่นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับความรู้ศัพท์ทางบัญชี และการเงินติดตามกันได้กับ The Money Vocab นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้ากับ Good Energy Podcast สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Good Energy Podcast.